พี่ผมเขาขายอยู่หมื่นห้านะครับเขาขายอยู่หมื่นห้าผมเอาเอา เปิดราคาแบ่งปันนะ ครับก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ยามเย็นนะครับยามที่ฝนตกอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดได้ยินเสียงฝนตกหรือเปล่านะครับถ้าบ้าน เอฟ ซี ฝนตกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้เมื่อเช้านะครับเพิ่งปิดเหรียญนะครับของ หลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่มหาศิลาไปนะครับแหมออกเสียงเหนือเลยนะครับเพิ่งปิดเหรียญนี้ไปนะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ องค์ในคลิปเมื่อเช้าปิดไปแล้วอันนี้ผมกลับไปขอที่ ลูกพี่ผมมานะครับหนึ่งเหรียญเพราะว่าก็ เอฟ ซี ชอบนะครับนี่ผมไปได้เข้ามา อยู่สองชิ้นนะครับเพราะว่าเขาหมดแล้ว พี่ที่ว่าผมไปเอามาเขาก็บอกว่าหมดแล้วหมดที่ว่าไป จองไปอะไรมากันนะครับ ขออนุญาตมาเปิดอ่ากันที่ชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับ ผมเอามาเปิดแบ่งปันจริงๆนะ เอฟ ซี อันนี้ พี่ผมเขาขายอยู่หมื่นห้านะครับเขาขายอยู่หมื่นห้าผมเอาเอา เปิดราคาแบ่งปันนะ เอาเปิดหมื่นเดียวพอต่อรองได้อีกนะครับผมให้หลักพันนะครับเขาเขาขายอยู่หมื่นห้า ผมเอาหมื่นเดียวนะครับเปิดเปิดให้ละต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ อ่าอันนี้เขามีเป็นเหมือน number ด้วยนะครับ โอ้โหค้ากล่องนะครับ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวจับไปก่อนเดี๋ยวร่วงนะครับนี่เป็นแท้กล่องเลยนะครับ เดี๋ยวซูมก่อนนะครับ นี่อ่ะให้ส่องนี้ก่อนนะครับ กล่องนี่ ดีปีหกหกนะครับโอ้ก่อนท่านจะดังนะครับผมบอกเลยว่า อันนี้เหมือนน่าจะก่อนท่านดังนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ คือถ้าจะมีเหรียญเอ่อชุดนี้ได้ก็คือจะต้องเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ตั้งแต่แต่เดิมนะครับแหมเสียงก็กระหน่ำนะครับ <laughs> เสียงฝนท่านใด ได้ยินอะไรรำคาญก็ต้องขออภัยนะครับ เออถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นบาท นะครับมีเลข number ด้วยอ่ะเดี๋ยวส่องให้ชม รอเด็กนะครับ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกจริงๆอ่ะเลขโอ้โหผมโคตรชอบเลยตรงกับวันเดือนปีเกิดผมนะผมว่าอยากจะเก็บไว้ใช้เองเลยนะครับ เอฟ ซี เอ้ยพี่เขาบอกว่าเอามาแบ่งให้ เอฟ ซี เองดีกว่านี่นะครับ ของเดิมๆนะครับ เม็ดแร่เม็ดอะไรเป็นเนื้อ ดินธรรมดานะครับเนี่ย โอ้โห ท่านใด ชื่นชอบและจะหานะนี่ผมคิดว่าอันนี้ก็คือจุดตายอีกหนึ่งจุดแล้วกันนะครับนี่ จุด จ่ายตังค์นะครับ ชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะมีแต่ลูกศิษย์เก่าที่ได้เก็บนะครับเพราะว่าเป็นปีหกหกนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ นี่ปลุกเสกปีหกหกกันยา เอฟ ซี คิดเอาแล้วกันนะครับ อ่ะต่อมาเหรียญเหนือดวงนะครับเมื่อเช้าปิดไปไม่แพงนะครับ ผมเอา อันนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นส่วนอันนี้ผม เอาเจ็ดพันแล้วกันนะครับเจ็ดพัน ท่านใดชอบนะครับ หมดแล้วหมดเลย ย้ำอีกครั้งหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีแล้วนะครับที่ผมเพราะว่าผม ไม่ถนัด <laughs> แต่อันนี้เขาก็ส่งตรงมาจากกาฬสินธุ์นะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวหนังสือก่อน โอ้โห โคตรจี๊ดเลยนะเหรียญนี้ สวยไม่แพ้องค์เมื่อเช้านะครับผมบอกเลยว่าเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับเนื้อทองแดงเหมือนกัน นี่ก็น่าจะเป็นพวกคราบยานะโอ้โหสวยวิ่งวังเลยนะครับ เนี่ยถ้าท่านใดแบบรับลงยานะผมบอกเลยว่าเหรียญนี้ก็จะเพิ่มมูลค่าได้อีกนะครับโอ้โห ไม่สวยไม่เด็ดนะครับผมไม่กล้ามานอกสายแน่นอนนะอย่างที่ผมบอกว่าที่ช่วงวันสองวันนี้ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากจะตั้งใจจะเล่นนอกสายเลยนะ เอฟ ซี อ่ะ อันนี้ผมเอา หมื่นหนึ่งอันนี้เจ็ดพัน ส่วนอันนี้ต่อมาก็จะเป็นสายถนัดของเราแล้วนะครับ นี่องค์นี้ก็ เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ช่างหลวงนะครับเปิดไว้องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับนี่แท้ทั้งคู่นะครับองค์นี้คู่นี้นะครับ องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นในนี้ไว้ให้แล้วกันหนังสือที่ว่า เมื่อปีเก่าๆนะที่เขาเคยถ่ายกันนะลงเคยลงหนังสือนะพิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้เลยนะเป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นหนังสือให้ดูนี่เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างๆนี่ขึ้นโชว์เลยนะข้างๆนะครับ เปิดเทียบกันได้นะครับพิมพ์เพิ่มนะครับ เก่าสวยอีกหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์ช่างหลวงนะครับนี่ ท่านใดแบบ ชื่นชอบนะครับนี่โอ้โหดูความเป็น เกล็ดก็ดีเนื้อกระแสดีนะครับ สวยคมสวยคมอ่ะอีกองค์นึง นี่แท้เหมือนกันนะครับองค์นี้ เอา สามพันห้าร้อย นะครับเปิด สามพันห้าร้อย ทั้งคู่ องค์นี้ก็เนื้อหาน่ารักนะครับ ถูกใจทักมาได้เลย สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ เอฟ ซี ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ไม่ว่า เอฟ ซี จะชื่นชอบองค์ไหนคลิปไหนพระไหนพระองค์ไหนก็ลองทักมากันได้นะครับ อ่าจบไปแล้วก็ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ช่างหลวงมาถึงกู่วัดขวางบ้างนะครับเดี๋ยวชุดล่างจะเป็นของแรงแล้วนะครับ องค์นี้เป็น กู่วัดขวางเป็นฐาน น่าจะฐานสูงมั้งนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียก พิมพ์ แปะยิ้มนะครับฐานสูงกู่วัดขวางนะครับ วันนี้ก็แท้นะครับนี่รับประกันเอา สามพันห้าร้อย บาทร้อยบาทนะครับ นี่ สามพันห้าร้อย บาทผิวแม่งโคตรกุนะครับโอ้โหขออภัยใช้คำหยาบอีกแล้วผิวเขาโคตรแบบโคตร กุโคตรเก่าอะแท้อย่างเงี้ยท่านใดดูไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับนี่มีต่อโค้ดด้วยนะครับ มี เอฟ ซี มาปิดขี้ตาฐานบอลทองคำไปสององค์แล้วนะ เอฟ ซี ผมบอกก่อนนะครับห้ามช้าห้ามพลาดนะ โอ้นี่ผิวยังกะพ่อเงินเลยนะครับพ่อเงินออกบางคานะที่ว่ามีแต่กุอะไรมาด้วยกันนะนะครับ โอ้โห เก่านะครับในอย่างองค์นี้เขาก็จะเป็นผิวแบบออกกุนะครับ ไม่เหมือนไม่แน่ใจว่ามีโค้ดหรือเปล่า ถ่ายถ่ายต่อก่อนแล้วกันพอดีเมื่อกี้ ไฟกระพริบนิดหน่อยนะครับต้องขออภัย วันนี้ไม่มีต่อโค้ดนะครับเนี่ย หรืออาจจะมีแบบจางๆก็ไม่แน่ใจนะครับ ไฟกระพริบนะพอดีฝนตกนะครับ เอฟ ซี น่าจะได้ยินเสียงอยู่ นี่เป็นแป๊ะยิ้มกูวัดขวางนะครับ สวยนะครับสวยองค์นี้ ท่านใดชื่นชอบก็มีราคาให้ทุกองค์นะครับด้านข้าง แบบเหมือนแบบฟังเพลินๆเลยนะบรรยากาศเสียงฝนตกนี่บรรยากาศอย่างนี้นี่ผมโคตรง่วงนอนเลยแต่ว่ามาถ่ายให้ เอฟ ซี ชมก่อนแล้วกันนะครับเย็นนี้ไม่รู้จะหาอะไรมาลงให้ เอฟ ซี ชมดีนะครับ เรียกร้องกันมาหลายคลิปก็นี่หลวงปู่มหาศิลาเอามาให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะครับเมื่อเช้ามีมาโอ้โหพอปิดปุ๊บมีโทรมาอีกสามสายนะครับ เอฟ ซี โทรมาอีกสามสายโอ้โห โคตรฮอตเลยนะครับเมื่อเช้า โคตรฮอตเลย นี่แป๊ะยิ้มกวัดขวาง ผิวนี่ จ้าบนะครับองค์นี้ ของแท้ของแท้นะครับเมื่อวาน เอฟ ซี บอกว่าปิดสังกระจายผมไปนะ เอฟ ซี บอกว่าโอ้ราคานี้ วัดดวงหรือเปล่าผมบอกเลยว่าราคานี้ไม่วัดดวงนะครับผมประกันแท้ให้นะครับนี่ แปะยิ้มกูวัดขวางองค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับโอ้โห มีมาให้สามองค์นะ เอฟ ซี คิดเอาเนี่ยมีมาให้สามองค์สามสไตล์เลยนะครับสาม คนที่ได้เก็บนะครับ นี่อย่างที่บอกนะ เนื้อพระเขานี่โอ้โห เก่าแบบอย่างกับ คิตาที่ว่าแตกกลุ่มมาจากวัดขวางเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเก่าพอๆกันนะ มีโค้ดอีกโอ้โห จะแจ่มจะงามขนาดไปไหนนะครับนี่จริงๆอ่ะใช้เป็นองค์ครูได้นะพระพระเนี่ยกูวัดขวางนะ เอฟ ซี ดูพวก การแต่งการอะไรนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ขนาดออกออกสองปีปีสองสี่ กว่า เก่านะครับ ถ้าท่านใดชอบเนี่ยผมเอาองค์ละ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท องค์นี้นี่โอ้องค์นี้ก็พิมพ์นี้ดีนะครับพิมพ์นี้ดีเพราะว่าเคยมีออกหนังสือด้วยนะครับนี่เอาเปิดเบาๆนะครับ เอฟ ซี เปิด ห้าพัน บาทท่านใดชอบต่อรองราคาได้นะจะต่อมา สี่พัน สามพัน เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับนี่ ต่อถูกผมก็ให้นะครับอาจจะ <laughs> ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะทักมาแล้วกันนะครับนี่ โอ้เนื้อหาดีนะครับองค์นี้ อาจจะส่องเร็วไปช้าไปก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ เป็นพิมพ์ บี มือรองนะครับ พิมพ์ บี มือรอง ชึบไม่รู้ว่าไฟเห็นชัดหรือเปล่านะครับ พยายามจะส่องให้ดูให้ครบทุกมุมนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูอีกรอบนึง นี่นะครับความเป็นพิมพ์ บี นะ มือรองเข้มยังกับอะไรเลยนะครับ พระเขาดูมีมิตินะครับองค์นี้ก็อ้วนล่ำนะครับ ล่ำบึกมาก ต่อมาเป็นองค์คิดพิมพ์ขี้ตาครับพิมพ์นี้เขาจะเป็นโอ้เนื้อออกเป็นเหลืองอมเขียวเลยนะครับห้าชาย เล็กนะฮะไม่เล็กเท่าไหร่แล้วก็ออกจะออกต่อๆหน่อยองค์นี้นะครับก็ไม่เล็กมาก โอ้ห้าชายนะครับ พิมพ์ห้าชายวัดบางคลานนะครับนี่ มุกุวัดบางคลาน ปากยิ้มสวยลึกนะครับ ห้าชายครบๆเลย เนื้อหาดีนะครับเพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยนะครับ ได้มาไม่แพงด้วยนะครับวันนี้เอาเปิด สี่พัน นะครับเปิดไว้ สี่พัน บาท ท่านใดชอบก็ต่อรองราคาได้นะครับจะ ต่อมา ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ให้หมดนะครับแต่ผมเปิด สี่พัน นะ <laughs> ชอบหยอก เอฟ ซี นะครับชอบหยอก เอฟ ซี เต่าตัวนี้อ่ะเต่าพวกเงินบางคานเอาเปิด สี่พัน พอนะครับ ชอบเท่าไหร่ก็ทักมาเหลืองอมเขียวหน่อยแท้ดูง่ายนะครับเนี่ย แท้ดูง่ายหนึ่งตัว นะครับ เปิด สี่พัน บาทจะต่อ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย ได้หมดเลยนะครับได้หมดทุกองค์นะครับต่อถ้าต่อขึ้นนี่ผมยิ่งชอบเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บวันนี้ก็ เอฟ ซี อาจจะสงสัยทำไมไม่เอามีดมาโชว์นะเพราะว่าที่ผ่านมาเอามีดมาโชว์คลิปสองคลิปแล้ว <laughs> วันนี้เป็นจอบหล่อหลวงพ่อไปนะเอาเปิดเบาๆ สี่พันห้าร้อย ท่านใดชอบก็ทักมาปิดนะครับถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะ นี่เอาแบบนอกสายมาให้ดูบ้างนะจริงๆก็ลงไปหลายคลิปแล้วเหรียญนี้นะครับ เอาเปิดแพงๆเลยคลิปนี้นะเปิด สี่พันห้าร้อย เก่าเก่าเก่า จริงๆเนี่ยผมควรจะต้องเปิด เจ็ดแปดพัน นะถ้าเนื้อหาประมาณเนี้ยอย่างที่บอกว่าเขาจะมีแบบเป็นพิมพ์แปลกนะที่ว่าตัดออกมาจากที่ว่าเป็นหล่อแบบนี้จะตัดออกมาให้แบบเป็นขนาด เหมือนเป็นเป็นองค์เหมือนกับพ่อเงินเลยนะที่ผมผมเคยเห็นแปลกๆอ่ะแต่ผมก็ไม่เคยได้ครอบครองไม่ได้เคยจับสักทีหนึ่ง นี่หลวงพ่อไปนะครับ จอบหลวงหลวงพ่อไปสายเหนียว อาจจะให้ส่องไวไปก็ต้องขออภัยนะครับแต่ เอฟ ซี ก็ทักมาหลังไมค์ได้นะครับว่าขอดูรูปเพิ่มเติม นะครับ ชึบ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  อ่าคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับทั้งพ่อเงินพิมพ์ช่างหลวงกูวัดขวางไม่ว่าจะเป็นบางคาหรือจะเป็นพ่อไปแล้วก็ทีเด็ดของผมนะครับหลวงปู่มหามหาศิลานะครับท่านเมตตาผมมากเมื่อเช้าก็ลงปุ๊บ เอฟ ซี ทักมาปิดปั๊บเลยนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ